สวัสดีค่ะ มาอยู่ใน Polamas kokony TV อีกแล้วนะคะ อยู่ในพี่มุกนะคะ ชื่อว่า มุกเออ มาอยู่ใน Minecraft กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นมินิเกมเป็นมินิเกมใหม่นะ แป๊บนะคะ เออมินิเกมนี้แหละค่ะ มินิเกมใหม่ ไม่รู้ว่าเป็นมินิเกมอะไรนะ โอเค นี่คือมินิเกมที่ดังที่สุดในตอนนี้ เดี๋ยวดูหน่อยดิ เปิดกล่องไม่ได้ด้วยค่ะ เออเอออย่าอย่าอย่ามีแต่คนสวยๆอ่ะ ก็ ดู นี่คือ skin ของพี่ Polamas นะคะ พี่มุกพูดจริงๆ อ่ะ Polamas หรือว่าพี่มุกนะก็ได้นะ โอเค ชื่อ channel ชื่อ Polamas kokony TV เลย อ่ะ นี่
อยากสบายในที่วันน้องอยากไปดูดีกว่า
พอเวลาเข้าจริง อ้าว ก็ วันนี้ก็จะเล่นมินิเกม หูดูมีคนเล่นแบบเยอะเลย แป๊บนะคะ อ้าวเอาย้ายหนีก็ไม่ย้าย
ถ้า
โอ้ย
ถ้าเขาจะเห็นหลงสายไม่แต่คนเดียวเขาก็บอกว่าน้องเก่งตัว
จึงมาเป็นคลิปละเอียดจึงเบาได้ ไม่บอกตอนนี้ก็ไม่ได้ นี่ไง มีคนเล่นแบบเยอะเลย ก็เป็นเซิร์ฟที่ดังที่สุดเลยนะ งั้นเรามาเลือกเซิร์ฟที่จะเล่นกันเลยนะ เอาเอาเอาลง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  แป๊บนะ เดี๋ยวเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้นะ มา มาดูกันเลยค่ะ โอเค ก็จะอยู่ในเซิร์ฟประมาณนี้นะ หูต้องฆ่ากันเลยนะ พิเศษเลย พิเศษ ที่เรีย นี่มันก็จะให้วิ่งไง มัน มันจะให้วิ่ง มันเป็นเหมือน ที เอ็น ที Run นี่วู้ มันจะให้ยิงแน่นอนใส่คนอื่นไง โอ้ โอ้ยิงใส่ซอมบี้ ซอมบี้จะมา
อ้าวไพ่ละยิงมึงเหรอ
ซอมบี้พริกหมูเฮ้ยพริกหมูสกิลตัน
พริกหมู
<laughs> แนวค่ะขาไม่สโต ก็ต้องขาได้หลายตัวที่สุดในโลก ขาขาปากกา
ขาหมูเห่า
ใหญ่ลงเอ็นึกว่าปากกานั้นเป็นสกิลตันเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้แม่นี่ไปนะ นี่ นี่ เออแม่ แม่ได้ละได้ละนี่ อ่าเออที่สอง อืมอีกมาตีแล้ว มาตีแล้วมาตีแล้ว อ้าวซอมบี้เสียบ่ได้ แล้วสกิลตันไปเลย อีกขออีกขอ ขอให้ พริกหมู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 ตีหมูสุด เดี๋ยวจะได้ซีอยู่จังไดดอก วาย ทุกวันแบบนี้แต่ว่าเป็นมินิเกมแบบนี้ ยูตันบ้ายูตันบ้า อ้าว
เอาบ่ให้เอาให้
เมียนอยู่มันเอาของหนูนี่ซอมบี้พริกหมูนี่โอ้ย
อะไร
เฮ้ย
ต้องมีพริกหมูหมูมันเลย
เอ้ย มันสิขาเขาตายแล้วเขาขอเพิ่มชีพก่อน มันก็มาว่าขาตาเห่าเถอะวะ ซอมบี้ดีกว่าสู้กับซอมบี้ดีกว่าสู้กับซอมบี้ดีกว่า มาเขาได้แปดแล้ว แปดแล้ว ยูตันมันติ <laughs> เราจะตายเลย เขาบอกสินี่บอกห้านันได้ดาเพชรแล้วเฮ้ยแต่ว่า อ๋อมันให้แหลกของได้ เขาแหลกดาเพชรกันเลยมา อืม อืม เขาต้องได้ยี่สิบก่อนจะแหลกดาเพชรได้ มา เฮ้ปะ ไอ้นี่อยากเล่นมินิเกมแบบนี้ปะ
อืม
เฮ้ยอ่ะ ยังพันซอมบี้
มันยิงแต่ยิงมึง
บ่
อืม
นี่ซอมบี้บ้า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 นี่
พริกหมูก็มีฝา
เดี๋ยวเก้าแล้วเดี๋ยวเก้าแล้ว แต่แสมันได้ของหลายกว่าหมู่มันก็น่า ของหมูจะมีคนได้ของหมู นี่จะผู้ใดดาเพชรเอาเอาจะได้ซ้ำ
จาเล็กบอก
เขาบอกกูมีซอมบี้ โอ้ยนี่อีห่านี่ยังนี่อ่ะ ซอมบี้ นี่ซอมบี้สิขาเฮา ยูตัน
โอ้มึงทีไรแกเจอลูกกูเลยนะ
โอ้ยบักนั่นสิบ่เว้ยคิวตัน
ซอมบี้
บ่แม่น หนี
ตีมือออกได้ซ้ำน่ะ
บ่บ่ มันต้องมีตัวหนึ่งขาเอื้อยอยู่นี่ เอื้อยได้มาสิบสองละ แต่ทันได้ได้ดาบเพชรอยู่
อืม
นี่เป็นหม้องแลกของบ่ เดี๋ยวอันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิได้หมวก เราอยู่ที่สี่อยู่นี่เราอยู่ที่สี่อยู่ต้องสู้ๆนี่พูดต่อ อืมมันอยู่ตรงนี้ละมันตามหาเรา สิบสามน่ะ มันรุมคนผู้เดียว มันรุมคนผู้เดียว อืมสิบสี่แล้ว สิบสี่แล้ว อืมผู้หญิงก็มักเล่นหลายคนกู
คือพยายามเขาเหลืออีกบ่หน่อยมันสิได้หรอ
คิวตับ
พี่หมูเลยพี่หมู
บ่บ่ชีวิตเอื้อยมึงเบิ่งชีวิตกูอยู่บ่
หาเร็ว เอ้าท่านไก่เบิดซ้ำ
อ้าวตาย
อืม
ม่วนบ่
อืมบอกเขาว่าบอกเขาไหม เอ้ยลืมไปว่าอยากเฮ็ดดีแต่คือบอกเขาเลย
เออแม่นอยู่